คุณหมอเจนี่ละเอียดและใส่ใจทุกขั้นตอนอย่างมาก ๆ อธิบายลงลึกถึงรายละเอียดระหว่างหัตถการต่างๆ ซึ่งลดความกลัวของเราไปได้อย่างมาก ๆ เลยทีเดียว ต้องฝากบอกเพื่อนๆที่อยากยกหน้าด้วยการทำ Ulthera ว่าไม่เจ็บเลยนะคะ คุณหมอมีเทคนิคมากและมือเบามากด้วย จะมีการทายาชาให้เราซึ่งยาชานี่แหละที่มันช่วยได้เยอะทีเดียว สวัสดีค่ะบีมจารุวรรณนะคะ วันนี้มาอัพสวยปรับรูปหน้ากันที่สยามสแควร์กับ Program Ulthera by คุณหมอเจนี่ที่ Le Lys clinic ตามมาดูกันเลยค่ะ คลินิกตั้งอยู่ที่สยามสแควร์วันชั้น 3 ซึ่งมาง่ายและเดินทางสะดวกมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งขับรถมาเอง แล้วก็เดินทางโดยรถไฟฟ้านะคะ พอเข้ามาถึงคลินิกปุ๊บ พี่ๆน้องๆก็ดูแลกันอย่างน่ารักเลยทีเดียว มาเริ่มต้นกันที่ตรวจสภาพหน้าก่อน ซึ่งคุณหมอตั้งใจแล้วก็ใส่ใจมากๆ เพื่อที่จะดูว่าผิวหนังของเรานั้นเป็นผิวหนังประเภทไหน ต้องบอกเลยว่าสาเหตุที่เลือกที่นี่เพราะว่ามั่นใจในตัวคุณหมอเจนี่นี่แหละค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มมีการคลีนหน้า แล้วก็คุณหมอก็มานั่งละ เริ่มละที่จะดูว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง เริ่มจากดูจากชั้นผิวหนังของเราก่อนเลยอย่างใจเย็นและใส่ใจมากๆ ดูแลทุกขั้นตอนด้วยตัวเองว่าชั้น SMAS ของหน้าแต่ละคนนั้นอยู่ที่ชั้นไหน แล้วคุณหมอก็จะเลือกหัวของ Ulthera ให้เหมาะกับหน้าของเรา คุณหมอเจนี่ละเอียดและใส่ใจทุกขั้นตอนอย่างมาก ๆ อธิบายลงลึกถึงรายละเอียดระหว่างหัตถการต่างๆ ซึ่งลดความกลัวของเราไปได้อย่างมาก ๆ เลยทีเดียว ต้องฝากบอกเพื่อนๆที่อยากยกหน้าด้วยการทำ Ulthera ว่าไม่เจ็บเลยนะคะ คุณหมอมีเทคนิคมากและมือเบามากด้วย จะมีการทายาชาให้เราซึ่งยาชานี่แหละที่มันช่วยได้เยอะทีเดียว หลังจากทำนั้นรู้สึกว่าใต้คาง ซึ่งเราเรียกว่าเหนียงนี่แหละ รู้สึกดูดีขึ้นเยอะเลยตามรูปที่เราได้ถ่าย before and after เอาไว้นะคะ กรอบหน้าของเราดูชัดมากขึ้น คอที่ดูยาวขึ้น ถ่ายรูปได้อย่างเป๊ะปังอลังการแน่นอน แต่ที่ชอบที่สุดเลยก็คือหน้าของเราผิวหนังของเราดูกระชับและดู firm ขึ้นอย่างรู้สึกได้ทันทีหลังจากทำเลยทีเดียว ฝากติดตามคลิปแล้วก็มาให้คุณหมอดูแลความสวยด้วยกันเยอะๆนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ